โอเคก็สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับการ Steve Family อยู่กับ Minecraft Pixelmon นะฮะนี่อยู่กับการ Innocent แล้วอยู่กัน บอกชื่อรายการดิเฮ้ย
อาฮะอาร์จีเกมมิ่งครับผมโอ้ยโอ้ย
เออเกมมิ่งนะฮะก็
ชื่อก็เรียกยากเลยนะ
วันนี้ครับเราจะมาเล่น part ต่อไปฮะก็วันนี้
โอ้ย
part นี้เราจะพาน้องซันจับโปเกมอน
อุ้ยไม่ได้ทำ
ที่น้องซันอยากได้โปเกมอนตัวอะไรวะซัน
ผมจะเอาปิกาจูฮะ
ปีกระจูมึงฝักไว้วางฟังสูงไหม
โอ้ย
เอาตัวอะไรก็ได้ที่เจอปะ
ผมจะเป็น
ปาแล้วพาเดินพาซันเดินนะ
ผมจะเป็นทาเคชิ
ปาพาซันเดินก่อนนะ
ผมจะเป็นเอาปิกาจู
ปาพี่หนึ่งเราออกเดินทางกันเลยฮะไปพาซัน
ไป กดชิปวิ่งใช่ไหม
ใช่
กด W เว้ย W สองครั้ง
ใช่ W หรอก กดชิป
อ๋อเหรอนึกว่ากดชิปวิ่ง
กดชิปมันนั่งไม่เหรอ
<laughs>
ผมจะเอา
อ่านี่ซันคอยคิงซันตัวมอนเอาชาเมนเดอร์สู้กับคอยคิงเลยมันไม่มี skill โจมตีกลับ
ไม่เอาอะ
สู้มันนี่จะเอาเวลให้มันเวลไงได้กลายร่างไง
ผมมีข่าวดีคือยังไม่ได้ฮิว
ไปฮิวเลยมึงกลับไปฮิวเลยน้อง
ผมจะจับปิกาจู
มันจับมันต้องมีโปเกมอนด้วย จับมั่วๆไม่ได้หรอกเปลืองบอล
ถ้าเรา เราจะทิ้งโปเกมอนได้ไหม
ไม่ได้อะ ได้มันเหลือแค่หนึ่งตัว
เราจับแล้วจับเลยเหรอ
จับแล้วมันเหลือแค่หนึ่งตัวเดียวเออธนาจับเถอะอย่าทิ้งหลังก็ค่อยคิดที่หลัง
อันนี้เพิ่งวิ่งเป็นนะสนุกกับการวิ่งมาก
อ่ะเล่นมากี่ part เนี่ยเพิ่งวิ่งเป็น
เฮ้ยผม ผมมาแล้วไหนให้ให้ผมสู้ตัวไหน
เออเพิ่งวิ่งเป็นจริง เล่น Minecraft ไม่มีพื้นฐานอะไรเลยอ่ะ
ป่าไปอย่าเราจับครับเราจะไปจับโปเกมอนที่
โง่ๆอ่ะ
เอ้ยไอ้นี่มันจับไปแล้วอะ
เจอ มันมันมันจับ
จับโปเกมอนจับโปเกมอนทำไมนะ
เทรนเนอร์มันเทรนเนอร์ไปสู้มันไปสู้มันไปสู้มันปะปะปะ สู้ไม่ไหวหรอก
จับโปเกมอนผมพอ
โปเกมอนมันโหดปะ
เอาแล้วเจ๊ไปไหนอะทิ้งเจ๊
อยู่นี่
ปะปะ
เจ๊กินกินปลาก่อน
แต่ตรงจะทิ้งกันอย่างเดียวเลย
กินปลามีวิตามิน
โอ้เอาแค่หรอก
หลังจากที่มีคนเรียกป้าแล้วเนี่ยเราก็ดีใจที่มันมีสรรพนามใหม่ขึ้นมานะ
อะไร
เฮ้ย
เจ๊
<laughs>
<laughs> มันเปลี่ยนมันรู้สึกมันเปลี่ยนแล้วแตกต่างไงเออรู้สึกดีชอบชอบ
ปะปะปะ
ไปไหนไปไหน
ก็หาเดินหาโปเกมอนเรื่อยๆไง
อันนี้คือต้นอะไรอ่ะ
ต้นไม้
อืมขอบคุณ
ต้นมา
ขอบคุณมากเลย
<laughs> ต้นไม้ไงเฮ้ยตัวนี้อะออกมาเนี่ยที่ภาค เนี่ย
ไม่เอาอ่ะมันมันมันไม่เท่อะไม่เอา
ภาคนี้ โหเท่ตายบอกไม่เท่
ตัวอะไร
มันเหมือนนกกระ
นี่
วะ
มันเหมือนนกมันเหมือนนกกระจอก
นี่ดูตัวนี้ นี่ซันดูตัวนี้ซันดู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 นี่
ไหนอะ
นี่ของพี่ชาเมนเดอร์เป็นการตะกายล่างแล้วเนี่ย ลิซาดอนเนี่ย
วัดวัดวัดกับตัวผมดีดู
อ่าดูดูบินได้ด้วยซันดู
เยสเฮ้ย
บิน
บินดิวะไม่ไม่บินนะ
นะ
ก็เลี้ยงให้มันโตเลยครับ ปะปะปะ
ไม่เอาอะตัวเล็กน่ารักดีแอปเปิลคิคุอันโนเนะ
เลเวลก็
ปล่อยอยู่งั้นแหละ
เฮ้ยผมจะอยากได้ปิกาจู
มันหายากเดินหาอยู่เนี่ยเออจับตัวให้จับได้ไปก่อนเถอะ
อะไรนะ
ปิกาจูอยู่ไหนวะ
โอ้หกตัวให้เต็มช่องเถอะ
ปิกาจูมันอยู่มันอยู่ไหน เฮ้ยข้างหน้า
นั่นไงปิกาโตชูชับปิกาจูชูปิกาจูตัวสีชมพูอ่ะ
วิ วิกาจูตรงไหนวะ
ไม่เอาไอ้ยโอ้ยตกใจอันนี้คือตัวอะไรอ่ะ
อะไรสโลปัสเนี่ยเหรอชื่อมันใช่ปะ
เอ้ยอะไรวะเนี่ย
ไม่ไอตัวไอตัวน้อยๆเนี่ยคือคือตัวอะไร
อีอีอีลิอีลิกอีอะไรอี
อิลิกอิลิก
คือตัวอะไรอ่ะทำไมมันน่ารักจังเก็บได้ไหมอะเขาอ่ะ
อิลิก เฮ้ยผมจะเก็บเจ๊อย่าเก็บเอาโปเกมอนแดงมา
นี่น่า น่ารักโปเกบอล
เออโปเกมอนโปเกมอนแดงไม่ได้สลาว
โปเกมอน
เจ๊เอามาผมจะเก็บตัวนี้โอ้ยเจ๊ต่อยผมไหม
โอ้ยมันมี skill ฮิวเลือด
โมดอยากได้อันเนี้ยน่ารักอ่ะจะแย่งกับฟันน่ะไม่เอาจะเอาจะ
ผมจองเจ๊
มันเป็นเทรนเนอร์เหรอ
เอาจะเอา
เอา
มันน่ารักมากเลยอ่ะ
ดันลงน้ำไป
พี่มันเป็น มันเป็นเทรนเนอร์ไหมเหรอ
ไม่รู้ว่ามันมีห่วงยางด้วยอ่ะน่ารัก
ตัวเล็กๆอะนะ เออแย่งกับซันแล้วเนี่ยโหเจออะไรของน่ารักไม่ได้เลยเนี่ย
เฮ้ยมันวิ่งไปแล้ว มันเป็นเทรนเนอร์เอ้ยเจ๊ต้องตัวอะไรอ่ะทำไมปากมันใหญ่จัง
มันคือนี่
ธาตุพืชเหรอ
ไอ้ดอกไม้ ดอกหม้อไม้หม้อหม้อข้าวหม้อหม้อแกงอ่ะเออ
อ่านชื่อมันสิครับชื่อมันก็มีบอกครับ
มัน มันเหมือน
เอาไว้กิน
มันเหมือนปลาบู่อ่ะ ผมตั้งให้ปลาบู
ปลาบูทอง
โอ้ ไอ้นี่ไงเนี่ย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 มันชื่อไอ้เนี่ยอ่านไม่ออกอ่ะ
ปลาบู
เฮ้ย
ดูปากมันดิมันจะบอกว่าพองพอง
โกปิโก้นี่ทำอะไรได้วะ
พอง โอ้โหดูเสียงแม่งไม่ได้เข้ากับหน้าตาเลย
เฮ้ยตัวนี้เท่ เนี่ย ตัวเนี้ยธาตุไฟ เนี่ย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 
ตัวอะไรอ่ะมันคือตัวอะไรเหรอ
นี่ไงธาตุไฟเนี่ย
เฮ้ยเท่อะ
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
เอาว่าซัน
เท่อะ เอามาเอาโปเกมอนมา
ซันเอาจับซันต้องไปสู้กับมันก่อน
รู้สึกเราเราเหมือนเราเล่นใหม่เลยเนี่ย
อ่า
คือผมต้องไปสู้กับมันใช่ไหม
เฮ้ยตัวนี้ก็
ใช่ต้องสู้มันตอดเลือดมันอะตอดเลือดมันให้ได้เยอะที่สุดอะ
ด้วย
เพราะถ้าเหมือนเหมือนในหนังโปเกมอนไงสู้กับมันไง
อ๋อต้องต้องสู้ต้องสู้ก่อนนะ
ใช่สู้ให้แบบมันหมดกำลัง
ไปเลยปิกาจู
มันเมกาจูตรงไหนูวะ
ไม่ใช่ปิกาจ มันชื่ออะไรนะ
มา
ชาแมนเดอร์
ตามเด้อ
เออ
เฮ้ยทำไมปิกาจูผมต่อยมันไม่โดนเลย
ปิกาจู
ต่อยมันปิกาจูโอ้ยโดนมันต่อยเอง
สวัสดีวัวน้อยหรือหมูน้อย
ใช้แกตบี้สู้
ปิกาจูกูตาม
วัว
แม่งเลยแกตบี้ออกมา
ปิปิกาจูกูตาม
สวัสดี
แกตบี้
สวัสดีค่ะวัววัวน้อย
แกตบี้ยี่สิบสี่ระวัง skill นะเว้ย skill มันแรง
โอ้ย
เฮ้ยดูเรื่องก่อนดูเฮ้ยดูเรื่องก่อนเริ่มเหลือเท่าไหร่แล้วเริ่มเหลือเท่าไหร่
อุ้ยโห เหลือเหลือเท่าไหร่ไม่รู้ว่าแต่ไม่เหลืองเลย
เลือดมันอะ ถ้าเลือดมันเหลือถ้าเลือดมันประมาณแดงแล้วอะเหลืองแล้วให้เองใช้โปเกมอนจับเลย
เฮ้ยอุ้ยแดงแล้วอ้าวตายเลย
เองตายใช่ไหม
มันอะตาย
อ้าวกรรม
<laughs>
ไอ้ห่า
เชื่อจับไม่ทัน
เฮ้ยทำไมมันแหลกจังวะ
จับไม่ทัน จับไม่ทันอ่ะ
นี่แหละเด็กน้อยไม่เล่นกากจุง
เฮ้ยพี่ก็สู้ให้ผมดิเดี๋ยวผมจับอ่าอย่างนี้ว่ะ
อ่าไม่สู้หรอกไม่มีทางไม่คนสู้มันต้องจับเองใช่ปะ
ทำไมทำทำไมถึงมันแหลกๆรู้ไหมครับ
ทำไมครับ
ผมลดราคาโคโลเหลือสองพัน โอเคครับ
เฮ้ยอันนี้คือตัวอะไรอ่ะ
มันคืออะไรอะโคโคโลน
ก็ปกติโบทเช่า
ทำไมตัวนี้
โยคิด
ปกติโบทเช่าโคโลราคาสามพันต่อเดือนใช่ไหมล่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวนี้ลดมาเหลือสองพันไง
ตัวนี้ ตัวนี้น่ารักจัง
อ๋อ
คามูคามูคามูหลับ
มามา มานี่ดิไปไหน
นี่คุยกับวัวอยู่
มันธาตุไฟนะ บัวธาตุไฟนะเก่งนะเห็นเขาบอกกัน
ไม่เอาอ่ะ
จับเลยปาเลยเผื่อฟุกติด
เฮ้ย เอืออ้าว
เวอร์ชันใหม่โปเกมอนปลาเท่มากอะ ปลาแล้วเหมือนในหนังเลยอะเอาปะ ไปต่อดีกว่า
ไม่เอาไม่เอาตัวนี้เอาตัวอื่น
ตัวเมื่อกี้อยากได้อ่ะ
อ่ะเร็ว
ตัวที่ซันไม่
มันคาบแล้ว
ใจ
เอาอ่ะน่ากินอ่ะ
ฉันข้ามไปแล้ว
ฉันหิวอ่ะ
ผมจะจับไอเนี่ย
โอ้คิวเหมือนกัน
เอาตัวที่มันตัวที่มันเราที่เราเคยเคยเห็นเฮ้ยตัวอะไรเนี่ย
ไม่รู้เอาอันไหนน่ารักก็เอาเฮ้ย
โอ้ยไม่เอามันไม่เอาอะมันเป็นหมุนหมุนเฟื่องเฟื่อง
เฟือง
มันฟันเฟืองนี่หว่า
ฟันเฟืองไม่ฟันอื่นนะฮะไม่ต้องฟันเฟือง
ไม่เอาอะมันมันมัน
ฟันอย่างอื่นก็
มันไม่น่ารักพอไม่เอา
ฟันขาว
ไปต่อไปต่อ ไปต่อ
ฆ่าแม่ง
ไปต่อครับไปต่อไปต่อ
นี่นี่มันตัวอย่างอะ
ฆ่ามัน
ธาตุลมอ๋อไอไอตัวที่มันขึ้นต่อท้ายในวงเล็บนี่คือธาตุใช่ไหม
ไม่วันนี้เป็นเหมือนไม่มีชื่อไม่มีเจ้าของไงพี่
โอ้ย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  ผมว่าโปเกมอนของผมมันก็จะตายหาทุกตัวแหละ
อ๋อ อ๋อ
เพราะตอนนี้ตอนนี้มืดแล้วนะครับก็จะมีโปเกมอน
ชา รัก
ก็จะมีโปเกมอนธาตุธาตุมืดเริ่มออกแล้วนะครับท่านผู้ชม
นี่ไงโปเกมอนธาตุมืดเนี่ยผีเสื้อเนี่ยเดินระบำเวลสามเก้า
จับได้ปะล่ะโปเกมอนไม่คงไม่ฟุกอะไรขนาดนั้นเองนะนอกจากมันจะแบบยอมยอมเป็นง่ายแบบว่า
เฮ้ย
นี่ไม่กลับเลย
ฉันยอมให้เธอจับนะอะไรประมาณเนี้ย
มันต้อง ยอมไม่จับดิยอมไม่จับ ยอมไม่จับอ้าว ไม่ยอมไม่จับเหรอ
มันไม่ได้เป็นหวายไง
แหละ
<laughs>
ไปไหนต่ออ่ะ
หลงทางกันแล้วเนี่ยอยู่ไหนกันเนี่ย
อยู่ที่เดิม
ผมอยู่ที่เดิมอ่ะที่พี่โบ๊ทไปอ่ะ
โอเคโอเค ข้างหลังให้ตรงนี้ตรงนี้
เดี๋ยวเราจะละ
บนบนโอเค
ไหนวะ
ไม่
อ๋อ
ไม่เจอปิกาจูอ่ะ
หายากก็
เฮ้ยนี่ไงตัวตัวในนี่ไงตัวเนี้ยตัวในเนี้ยตัวในในเรื่องอ่ะ
ไม่
ไหนอ่ะมองไม่เห็น
ใช่เลยจับ
มองไม่เห็นอ่ะ
เอ้ยเออตัวนี้เลยน่ารักน่ารัก
ตัวอะไรอ่ะ มองไม่เห็น
ไอตัวตาโตโตอ่ะนี่ไง
จับ
ไหนวะ
โบทไปดูอะไรแถวนั้นน่ะ
มองไม่เห็นอยู่คนเดียวเลย
จับ จับจับ ยอมให้จับยอมให้จับดิยอมให้จับหน่อยจะเอา จะเอา
<laughs>
เฮ้ยได้แล้ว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 
ไหนปลาดูดิปลาได้ไหนตัวไหนวะ
เฮ้ยเจาะ
อ๋อกะหรี่ปั๊บ
กะลี มันมันไม่ได้อ่านว่าเอ้ยมันน่ารักมากเลยดูตาอ่ะ
เดี๋ยวเบลจุงเบย
เออ เอาละเริ่มเริ่มเริ่มอยู่กับมันไม่ได้อะนะชอบของแนวเดียวกัน
อืม
อย่างเจ๊ไปเลยโปเกมอนของผม
เฮ้ยไม่ใช่
เห็นไหมมันชอบผมมันเลยยอมให้ผมจับ
อ๋อ อืมมันไม่ใช่หรอกคนบอก
เฮ้ยเราต้องไฟต้องไฟกับตัวนี้ไฟ
คืนไม่ได้
มันกะหรี่ปั๊บไง
ปักกะลี
ไป เฮ้ย พี่พี่รู้ป่ะชื่อ
บอสบูมบอสบูม
skill มันชื่ออะไรพี่รู้ป่ะ
ชื่ออะไร
บอดี้สแลม
ไม่
เท่อะ ชื่อ skill บอดี้สแลม
เฮ้ยนี่มันปลาหมึกนี่หว่า
เอามึกเอามึกเหรอ
ปลาหมึกตรงไหนวะตัวนี้มันเป็นโปเกมอน
เอามึก
อืม
ธาตุ
เอามึก
ธาตุตัวนี้มันแม่งธาตุอะไรนะธาตุเลือดเลือดอะไรธาตุมืดอะไรอ่ะ
ใช้ skill บอดี้สแลม
แต่เก่งนะตัวเนี้ย
ใช้ skill skill บอดี้สแลม
เฮ้ยตำนานเกิด
เอือตายห่า ผมเดี๋ยวผมใช้
ตำนานเกิดตัววะ
skill บอดี้สแลมไป
คงไม่ใช่มิวอีกนะ
ไปพี่ไป fight กันผมเริ่มผมเริ่มชอบไปตัวนี้ละ
ไปปะ
รู้สึกว่าซันมันเริ่มเริ่มไม่เนี่ยแล้วนะ
skill แม่งเท่
เริ่มโหดนะ
skill มัน skill บอดี้สแลมผมชอบ
เสียงอะไรอ่ะ
อย่างพวกผมเนี่ย
เมื่อกี้เสียงอะไรเหมือนเสียงโปเกมอนเหมือนเสียงโปเกมอนตำนานขู่อ่ะ
ไม่เสียงผมข
ไม่เสียงเมื่อกี้
ไม่ไม่
สันไม่ได้ยิน
เสียงเหมือนอะไร
สันไม่ใส่ซาวซาวเสียง
เสียงดัง
ฟือ
อ๋อ
พี่เนาะ
ำอ๋อ
ไม่ไม่ใช่เสียงนั้นเว้ยของพี่มันเสียงดังกลางวานกลางวานดังก้อง
ใช่ใช่เออใช่ใช่เหมือนกันพี่เหมือนตัวอะไรคำรามอ่ะ
เออ เออ
บ้าไอตัวนู้นเป้าตัวข้างบนสีชมพูตัวอะไรไม่รู้เดี๋ยวขึ้นไปดูซิ
ไหนวะ
เดี๋ยวขึ้นมาดูก่อน
แม่งพาวิ่ง
คือตัวอะไรอ่ะเอ้ยเนี่ย อะไรเนี่ย
ไหนอ่ะ
ตัวอะไรเนี่ย
part นี้จบไม่เล่นแล้วนะปวดตามากเลย
ไหน
เอ้า
อ๋อ
จะไฟกับแกสซี่ผมอ่ะไปไปแกสซี่อย่าเพิ่งตาย
อ๋อ
เอาไอ้เที่ยวนี้มาเจอ skill บอดี้สแลมหน่อย จะไปพี่ตูนร้องเพลงเพราะกันมันฟัง
จะตายแล้ว
ไม่ได้แคร์เลเวลเลยนะเว้ย
เออไฟดูเล
ตี
ทำไมอ่ะ
เวลด้วยดิวะ
เอาผมก็เอาตัวเวลสามสามสามหกผมมาไง
อ๋อโอ้ยมันสูงอย่างนี้นะมันน่ากลัวจุง
เออ ใครมี ใครมีขนมปังบ้างอ่ะ
เฮ้ยตรงตรง
พี่มีพี่มีอ่ะ
ผมมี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 
ขอหน่อยพี่
ผมมีทั้งปลา มีทั้งคุกกี้อ่ะผมโดมา
เอามาหน่อย
โตมา
พี่หนึ่งเขาปลูกสวนไงเขาเป็นแม่บ้านแม่เรือนดูดิทำขนมปังให้
เล่นเกมไหนกูเป็นฮันเลดมูนทุกเลยทุกเกมเลยนะกูบอก
ไปไปเราเราไปหาต่อ
ไอ้ยไม่ใช่ดีหนูเป็นนะหนูเป็นเมื่อกี้พูดผิด พลาดพลาด
เดี๋ยวรอรอรอเต็มพี่ผมยังไม่เต็มเลย
ขอโทษค่ะขอโทษ
โอเคเต็มแล้ว
อ่าสิเปตยา
ยางสิเป็นยางอับรีบาบา
ที่บนตัว อันดา
ยา
<laughs>
โอ้ โอ้โอ้โอ้
ถอยหลังเลยอ่ะถึงขั้นถอยหลังเลยหนึ่ง
โอ้ โอ้ โอ้
เป็นไงบ้าง
อันยา
ตรงนั้น
เอือ
อยู่ตรงนั้นสบายดีไหมบอก
กรรมใดใครก่อกรรมนั้นย่อมตามสนอง เป็นไงล่ะ
เราเป็นเด็กดีค่อยๆลงนะ
กรรมตามสนองเลย
โอ้ยโอ้ย
เป็นไม้เลยเป็นไม้เลยกรรมตามสนอง
โอ้โหเจ็บไหม
โอ้ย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 ผมแลกอะไรเอ้าพี่โบ๊ทอู้
ดึงกลับบ้านนะ
ทีมาไม่บอกไม่กล่าวเลยนะ
โอเคฮะ เดี๋ยวเราเฮ้ยต้องเฮ้ยแถวบ้านเรามาหาโปเกมอนแถวบ้านดีกว่ามันก็มีให้เราจับ
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะเมื่อกี้เนี้ย
แกตบี้แกตบี้แกตบี้กลายร่างเป็นโกส
โอ้ย โอ้ยโอ้ยแหลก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 นะ
เฮ้ยผมว่าเราหาหาแถวบ้านดีกว่าเนี่ยมีโปเกมอนอยู่
แล้ว เฮ้ย
โบท
หนู
ฮะ
ที่แหลกมากเลยอ่ะ
แหลกเหมือนกันพี่ไม่ต่างกันฮะ
หมูป่า ผมไม่เห็นแหลกเลยเฮ้ยนี่คือตัวอะไรอ่ะ
อืมหายแล้วหายแล้ว
อันนี้คือตัวอะไรอ่ะมันเป็นอะไรตัวอะไรทำไมท่าเดินมันแปลก
ไหนไหน
อันนี้บ้านใครวะ
นั่นเป็นท่าท่า
อันนี้บ้าน
ท่านั่นท่าพลังจิตซัน
บ้านเปรมนะคะ
ๆไม่เอาผมไม่ชอบ
เขาท่าพลังจิตผม
เอาธาตุไฟไว้พี่ธาตุไฟอ่ะ
ดูบ้านเปรมนะทางเข้าไม่น่ารักจริง
ธาตุไฟในโปเกมอนนี่หาหายากมากอ่ะจริงๆ
เฮ้ยเอาไอ้โปเกมอนอะไรโปเกมอนกล่อง
ๆแค่นี้
โปเกมอนกล่องบ้านป้าแกสิ
อ้าวเนี่ยโปเกมอนกล่อง
อ่านชื่อมันดิ
สวีนับ เนี่ยสวีนับอ่ะ
สวีดับ
มันเป็นกล่องอ่ะ
ไม่ไม่มันเป็นมันเป็นแมมมอสกายล่างขั้นสี่ขั้นสามขั้นสี่อ่ะกายล่างเป็นแมมมอส
อ๋อ
เนี่ยหาในป่าแหละ
แล้วเจ๊ไปไหนเนี่ย
เมกาจูมันจะเกิดในป่า
โอ้ยพี่อยู่ตรงบ้านกะเพรา แหลกมาก
ผมผมไปหาปิกาจูมาแล้วเจ๊
เออปล่อยเขา
ได้แล้วเหรอไม่ไปหาตอนไหนวะ
เดินหากันอยู่
เดินไปทั่ว
เอาตก
เอ้าตอนนี้ผมหลงทางแล้วอะ
หลงทางพี่ตกอยู่นึง
ผมเดินหาอยู่ ปิกาจูเฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
คือพี่อยู่ตรงบ้าน
เฮ้ย
ไหนวะ
เฮ้ยตัวอะไรไม่รู้อ่ะ
อยู่ไหนวะ
ไฮ ไฮพิโน ตัวอะไรไม่รู้อ่ะสีเหลือง
อยู่ไหนวะ
โอ้
ๆพี่โบ๊ททีพีมาหาผมดิ
มา
เฮ้ยผมเจอตัวอะไรไม่รู้แปลกๆเต็มเลย
อยู่ไหนวะนึง
ไม่เอาเราจะเอา
เราเราเราเริ่มอยู่ตรงนี้ไม่ได้แล้วเหมือนมีพลังงานบางอย่างที่รุนแรงมากทำให้เรา
แหลก
สายตาฝ้าฟาง
เราจะเอาปิกาจู
ปวดตามาก
ผมเดินเข้าป่าแล้วเนี่ยเพื่อที่จะหาปิกาจู
เนี่ย
นี่ตอนนี้เราอยู่หลังบ้านนะ โอ้หลังบ้าน
ปิกาจู เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ เฮ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ
เฮ้ยไอ้นี้ไอ้นี่อะไรนะไอ้นั่นน่ะไอ้ตัวนี้เท่ไอ้นั่นน่ะมันไอ้ที่มันกินแล้วนอนตัวเราชื่ออะไรนะลืมแล้ว
มันชื่อ
แล้วไม่คิดแล้วไม่คิดจะเอาหนึ่งไปหน่อยเหรอ
มันแครก เฮ้ยผมจับเลยอ่ะ
นี่เนี่ยตัวนี้กายร่างเออนี่ตัวนี้กายร่างเท่กายร่างเป็นอะไรนะ
จับเลยจับเลย
คาบิคอน
ไอตัวที่มันนอน
กายร่างเป็นคาบิคอน
ที่มันนอนขวางใช่ไหม
ใช่คาบิคอน
เฮ้ยทำไมมันจับไม่ได้อ่ะ
เฮ้ย ทำไมไม่เอาคิดจะเอาหนึ่งไปหน่อยเหรอ
เอามาสู้เลย สู้แม่งเลย
งั้นเอาอันนี้ไปสู้ไปต้องตายอีก ไป
ไม่เอาพี่ไปจริงเหรอแต่ละคน
ไม่เอา
เออต้องอย่างนี้ดิ
งกไปเจ๊
โอ้โห แล้วแหละ
ดูซันนะ ซันแกตบี้เองเลือดหลอดหลอดแดงอะนะ
เอ๊ะ ไม่เป็นไรสู้ได้ผมเยอะกว่า
เดี๋ยวดีกว่า
โคตร
ไนไนชาร์จไนชาร์จ
ไม่ดูธาตุเลย ดูธาตุตัวเองด้วย
บวกมัน ไม่บวกไม่ได้อ้าว
เอาตายเลย
ตายห่าเลยจะจับซะหน่อย
บอกว่าดูเวลด้วยเลือดมันน้อย
จะจับอ่ะ
เองเอาเวลยี่สี่ตีมันมันก็ตายเร็วสิครับ
โอ้ ไม่เอาก็ได้ถือว่าปล่อยไป
วุ้ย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 เสียวเสียวเฮ้ยตก
เฮ้ย
จนได้
ข้างหน้าตัวอะไรอ่ะ เฮ้ยยูนิคอร์นเฮ้ยแมวน่ารักอ่ะ
เฮ้ยเท่เท่ต้องเนี่ยเนี่ย
ไหนวะ
จับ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 
แม่งจับเลยไม่แม่งไม่สู้สักอย่างเลยแม่งจับ
ไม่สู้ไม่สู้จับจับเลย เฮ้ย
มันเปลืองบอลบอลทำยากนะเว้ย
ผมไม่มีผมไม่มีผมไม่มีอะไรผมไม่มีอะไรสู้กับมันเลยอ่ะมีแต่ตัวเวลเยอะอ่ะ
ก็สู้ดิ
เอาตัวเยอะๆสู้นะปึ๊บ
เฮ้ยปิ
แคส
ไอตัวเวลห้าไม่มีเหรอ่ะ
กาจูปิกาจูปิกาจู
ไหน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 
เดินตรงมาเดินตรงมานิดนึง เร็วเร็ว
เฮ้ยเดี๋ยวนึงเดี๋ยวนึง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ร้านร้านร้านไปหาปิกาจูไหนไหนไหนปิกาจูไหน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 
สองตัว
ไม่
ไหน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  ไหนปิกาจูพี่โบ๊ทอยู่ไหน
นี่ไงสองสามตัวเลยเนี่ย
ไหนไหนไหนเอา
เนี่ย
อยู่ไหนกันวะ
เดินตรงมานี่ไง
ปิกาจูเฮ้ย
จับเลย
จับโยนเลยโยน โยนปิกาจู
ทีวีสิบแปด
ปิกาจูต้องเป็นของฉันปิกาจูต้องเป็นของฉันเป็นของฉันเป็นของฉันนะ
มึงจะเป็นคากาชิได้ไงวะ
ปิกาจูจะเป็นทาเกชิแล้วปิกาจูเอ้ยปิกาจูมันไม่ยอมผมจับอ่ะงั้นมึงเจอตัวนี้ไป
<laughs>
เอาแคสปี้ไปสู้กับมันแคสบี้เอาแคสบี้ดูตาย เอาตัวนี้ไปเอาอันนี้ไปสู้กับมันปิกาจูยอมให้ฉันจับเดี๋ยวนี้
มีเวลด้วย
เยี่ยม เอาเอา นี่ อุ้ยอุ้ย อุ้ยปิกาจูตีตีโหดมาก
เออ
เฮ้ย
เออ
เฮ้ยจับกดจับยังไงอะกดจับยังไงต่อเฮ้ยนี่ไงนี่ไงจับมัน
ติดตาม ชีวิตของน้องซันนะ
จับจับจับ
จับปิกาจูจะได้ไหมปิกาจ
จับ จับปิกาจู
ู
จับอยู่กำลังจับอยู่ฮะตอนนี้ จับปิกาจูเร็วจับปิกาจ
ปิกาจู
ู เฮ้ยได้
ฆ่า
ไหนว่า
ได้ปิกาจูแล้วได้ปิกาจูแล้ว
ผมมีฆ่าทิ้งกันนะมันจับที่หนึ่งมันจับมันจับมันจับง่ายยังวะพี่พวกเราจับโคตรยากเลย
ได้ปิกาจูแล้วปิกาจู
เออ เออนั่นดิ
ปิกาจูปล่อยไฟฟ้าแสนโวลต์ปิกาจูปิกาจู
<laughs>
เหี้ยแม่งบ้าแล้ว
เหมือนเด็กน้อยได้ของเล่นใหม่อ่ะเออสภาพแบบนั้นเลยอ่ะ
มึงบ้าแล้วตานเลย
ปิกาจู ปิกาจู ปิกาจูแล้วไอ้โอ้
เจ็บด้วย นะ
What the fuck เฮ้ยนี่นี่บ้านบ้านนี่คุณคุณครับ เฮ้ยบ้านหลังนี้
ไหน ได้แล้วได้ปิกาจูแล้วผมสบายใจล้านลาล้านลา
ไหนวะอยู่ไหนวะ
ได้ปิกาจูแล้วผมล้านลาแล้ว
ลันลาเลยทีเดียว
บ้านหลังไหนอ่ะ
ได้ปิกาจูแล้วเหลืออีกตัวหนึ่งที่อยากได้อ่ะไอตัวไอตัวที่มันที่มันเป็นสีฟ้าฟ้าที่มันพ่นน้ำอ่ะ
แม่งอยากได้หลายตัวมากอ่ะ
ที เอฟเจ็ดสอง สีฟ้าที่พ่นน้ำเหมือนเหมือนไอ้นั่นวะเต่าวะ
เออใช่ใช่
เต่าเน่า
เต่าเน่า
อย่ากลายร่างขั้นสามพอกลายร่างแค่สองขั้นนะขั้นสามต้องกลายนะ
ไม่ผมจะจับ มันไม่ใช่ดิไอมันที่มันเป็นตัวสีฟ้าฟ้าหัวแม่งแม่งนะ
เหมือนจระเข้ปะ
ไม่ใช่ที่มันมีเขี้ยวด้วยอ่ะ
เต่าไงกลายร่างไง
มัน ใช่หรอมันไม่ใช่เต่าเต่ามันธาตุพืช
ใช่
เฮ้ย
ไม่ใช่หรอ
เต่ามันธาตุน้ำ
ใช่หรอปะ
เฮ้ย อันนี้คืออะไรอ่ะ
เออน่าจะเป็นเต่ามั้งเฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ยได้
เฮ้ยตัน เฮ้ยตันทำกับพี่แบบนี้ล่ะ
ที่พี่
มีเพลงด้วยอ่ะ
มันเป็นที่มันมันเป็นที่มันเป็นที่กลายร่างของอีบุยเฮ้ยซันเนี่ยโปเกมอนซันมาเวลพวกคอยคิงเนี่ยเนี่ยข้างล่างในน้ำเนี่ย
เก็บปุ๊บมีเพลงเลยอ่ะ Thunderstone
นี่นี่เนี่ย เนี่ยเอาให้ให้ซันเวลมันไม่มีบนมันไม่มีท่าโจมตีกลับซันได้เวลฟรี
เฮ้ย ปิกาจูบวกมัน
เป็นอะไร
ปล่อยไฟฟ้าแสนโวลต์ Thunder Wave
นั่นไง Thunder Wave ใช่เลย ไฟฟ้า
Thunder Shock เออเฮ้ยพี่มันได้ผมได้นี่มา Thunder Stone อ่ะเป็นหินของปิกาจูแน่เลย
มันเป็นไม่ใช่เป็นหินมันเป็นหินกายร่างของไอ้เฮ้ยลองใส่ปิกาจูใส่ได้ปะมันไว้กายร่างอีวุยเนี่ย
ปิกาจูมัน มันเป็นธาตุไฟฟ้าเหมือนกันนะ
ใช่ไว้กายร่างอีวุยเนี่ยแต่ว่าใส่ได้เห็นน้องๆบอกกันอยู่ไม่รู้ได้จริงหรือเปล่า
แล้วเราใส่ไงอ่ะ
คลิกปลาโปเกมอนแล้วก็คลิกใส่ที่โปเกมอน
แล้วก็คลิกคลิกยังไงอ่ะ
คลิกกดคลิกก็ถ้าไม่ได้คือไม่ได้แค่นั้นเอง
ก็เอาออกมาแล้วก็คลิก
ใช่ใช่
เฮ้ยนี่ไงใส่ได้ฮะ
ใส่ได้แหละ ได้ปะ
วัดปิกาจู มันกำลังคุยกันอยู่
คุยกัน
กาย
วัด
อยู่
ร่างเปล่าอยู่อย่าเพิ่งกดอย่าเพิ่งกด
ปิกาจูอี
cancel เลยนะ เอา
เอากด cancel ไปแล้วอ่ะ
มึงจะกด cancel ทำไมมันกลายร่างไงไอ้ห่า
อ้าว
อ้าวโอดเลยของดีมีฟรีเสียไปเ
อ้าว
เรียบร้อยครับโปเกมอนก็กลายร่างไม่
ฮ้ย
พี่โบเสกมาพี่โบเสกมา
ได้แล้วครับ ใส่ ใส่อะไร
โบเสกมา
มีมีในบ้านเก่าอยู่ค่อยไปบินไปเอา
เฮ้ยเยี่ยมเลย
ไม่เสกไม่เสก
ก็เขาไม่รู้อ่ะว่ามัน
โอ้เสียง มึงก็อ่านหน่อยดิมัน cancel นะ
เอากดโดเราปิดเหรอ
cancel ผิดเต็มเต็มเลย
เฮ้ย ตัวอะไรไม่รู้ว่าดูดิตัวเบอเริ่มเลย อยู่กลางน้ำด้วยดูดิดูดิดูดิ
อะไรวะซัน จะบอกว่าซันมานี่ซนมากอะ
ดูดิ
ซันแม่
เออ
เนี่ย
งวิ่งทั่วเลย
ดูดิตัวอะไรไม่รู้มันว่ายน้ำอยู่
อ้าว
ก็ปลาไงไฟ
มันปลาไง
มันเป็นปลาอะไรอ่ะ
เออ
ก็อ่านชื่อมันดิอุ้ยเดี๋ยวเวลคอยคิงได้สบายเลย
อยากรู้มันเป็นปลาอะไร ปลากัด
เวลคอยคิงเลยเวลคอยคิงเลยซัน เดี๋ยวเวลหมดเลย
ได้ได้
ไอเนี่ยนะปลาเนี่ยนะเวลเนี่ยนะ
ฉันจะเป็นหนึ่งเดียวในทวีปนี้ปิกาจูไป
มาไหนเขาเวลกันเราเวลบ้างดิ
ไปเลยปิกาจู ปล่อยไฟฟ้าแสนโวลต์
นี่พี่น้องผมเวล
เอือ
อ้าว
นี้นี่นี่
ปล่อยไฟฟ้าแสนโวลต์
คุณบ้าแล้ว
ปล่อยไฟฟ้าแสนโวลต์
ตาย ตายแล้ว
ช็อตมาเลยปิกาจู
หัวแก
เอือ
โอเคฮะเราจะ
โอ้ปิกาจูผมจังโหดอ่ะ
อืม
ช็อตทีเดียวตายอ่ะเป็นไงอ่ะผมเป็นทาเคชิแล้วนะเว้ย
ดู skin มึงก็รู้แล้ว
สู้ต่อไปทาเคชิ
มึงกด เอฟ ห้า ดูสิ skin มึงก็ใครชี้แล้ว
สู้ต่อไปทาเคชิ
ไอ้ซันซันซันกด เอฟ ห้า ดูซัน กด เอฟ ห้า ดูเลย
เฮ้ยผมเป็นทาเคชิอยู่แล้วเห็นปะล่ะดูชุดดิโธ่เฮ้ยมันต้องถอดเสื้อนี้ออก
นั่นเนอ
เนี่ยทาเคชิอ้อ
คาเคชิ
ถ้าคือทาเคชิ
ข้าคือคาเคชิ
เป็นพระ ผมเป็นพระเอกของเรื่องนี้นะเว้ยอย่านะ
เออเออเออเดี๋ยวลบ skin แม่ง
ซีรีส์นี้ต้องมีผมอยู่ทุกพาเพราะผมเป็นพระเอก
พาเอก
พระเอก
ผมเป็นพระเอกเฮ้ยตัวอะไรอะ
ปลา
เจ้าตัวอะไรบอกเขาเฮ้ยตัวนี้ไงที่มันอยู่ในที่มันอยู่ในการ์ตูนน่ะ
พี ที่อยู่ในการ์ตูนไง
ที่ที่ที่ไอตัวผู้หญิง
พระเอกจับได้ตัวแรกเลย
ที่ไม่ไม่ใช่ที่ที่ไอผู้หญิงที่เป็นเพื่อนอะทาเคชิมันมันเป็นใช้ตัวเนี้ย ผมจำได้ผมดูบ่อย
ประจำ
ผมดูบ่อยด้วยนะ
สู้ต่อไปทาเคชิ
ดูจำไม่ได้แล้วอ่ะมันดูดูบ่อยเหมือนกัน
ที่ที่ที่ตอนที่ตอนสุดท้ายมันจะมันจะจับตัดจบตอนอ่ะมันจะพูดว่าสู้ต่อไปนะทาเคชิ
ใช่ เราต้องดูบ่อยๆพี่ต้องดูบ่อยๆฮะ
อ๋อ ดูบ่อยนะตอนเด็กๆดูนะชอบดูทุกเรื่องเลย
ดู ดูยังไงดูยังไงก็ไม่เบื่อโปเกมอนจริง
เจ๊ไม่ได้ดูโปเกมอนเจ๊ดูโดจินเฮนไตอะไรเงี้ย
ไม่ ดูบ้าไม่ได้ดูที่ฉันชอบดูโปเกมอนฉันดูทุก part เลยฉันดูทุกเอ้ยฉันดูทุกตอนเลย
โปเกมอนเฮนไตใช่ไหมที่ที่ปิกาจูที่ปิกาจูเยิบกับไอตัวนั้นอ่ะ
พาร์ท
ไม่ใช่ มันไม่เยอะกันมันสู้กันแต่คือมันมันจำไม่ได้แล้วอ่ะ
เฮ้ย มันจะไฟกับผมอะ จะไฟเหรอ
มีปิกา มีปิกาจูแล้วเก่งมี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 แล้วเก่งดูเด้
อืม
เฮ้ย
บอดี้สแลมเอือเป็นไงอะโถผมเทพปะล่ะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยธาตุธาตุน้ำธาตุน้ำน้ำแข็งนี่ไง
ไหนไหน
นี่ไง นี่หมีหมีหมี
มันไม่ใช่ตัวนี้เอ้ยเอาปิกาจูไปสู้กับมันปิกาจู
อยากเห็นปิกาจูมึงตายจริงเลย
ปล่อยไฟฟ้าแสนโวลต์
เดี๋ยว แล้วก็เอาไปเอาธาตุไฟฟ้าไปสู้ธาตุน้ำสู้ได้เปล่า
เอือ ปล่อยไฟฟ้าแสนโวลต์นี่เหี้ยเป็นไงอ่ะโอ้ยปิกาจูกูจมน้ำเลยปล่อยไฟฟ้าแสนโวลต์ได้มันเอือ
นี่ ปิกาจูตายครับ
โอ้โหโอ้โหโอ้โหอีกทีนึงเอือชนะครับเป็นไงอ่ะโถ่เอ้ยปิกาจูผมเทพอยู่แล้ว
อู้ปิกาจูหลอดแดงแล้ว เรียบร้อยชนะโอ้ ไฟไม่ดู
ไม่อยู่ไหนกันวะไม่พูดกันไม่พักเลย
ไฟไม่ ไฟไม่ดูบุพธาตุเลยนะฮะโอเคมาต่อเลย
ไงเยอะปิกเยอะปิกาจูโชว์ครับเป็นไงดาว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 ดีมากลูกชาย
อื
กลับบ้าน
ม โอเคฮะเราจะ ปิกาจ
เจ๊อยู่ไหนอ่ะ
ู
เฮ้ย
อยู่ไหนเหรอ อยู่ตรงเนี้ยอยู่ริมน้ำอ่ะ
พี่บอสทีพีเอามาหน่อยดิ เอาเฮ้ย อยู่ก็ว้าร์ปหายไป
อะไรวะ
อะไรกันเนี่ย
มันเป็นธาตุหมูเป็นธาตุพลังจิต
ไม่ถ้าปิกาจูกลายร่างมันจะเป็นตัวอะไร
นี่ไง แม็กแม็กแม็กดาไม แม็กดาไม
ไม่นะไม่มันบอกมันเป็นลูกอม
อ้าว หายไปไหน
เขามีค่าไปแล้วไง เฮ้ยพันกิ้งพัมกิ้งพัมกิ้งพัมกิ้งบ้านเราก็มีเยอะอยู่แย่นี่หว่าเนี่ย
ไปไปไป ไหนเพนกวิน ไหนเพนกวิน
มันลื่นนะไอเนี่ย
น้ำแข็งนะพี่
มันแข็ง
ไหนเพนกวินไหนเพนกวิน
นี่พัมกิ้ง พัมกิ้ง
อ๋อ แตงแตงโมเอ้ยฟักทอง
ใช่
แตงโม
เรียกแตงโมกันแล้ว
แตงโม แตงโมนั่นเมลอนไหมฮะ
ไปต่อครับไปต่อครับผม ปลาอะไรร่อน
ซัน เมลอนไม่ได้ไอรอน
ๆอ๋อนึกว่าโทนี่สตาร์ค
บอลเหลือบอลเหลือคนเท่าไหร่บอลเหลือคนเท่าไหร่ครับ
ผมเหลือสองลูกเอง
พี่เหลือ
ไม่มี
ประมาณสามสิบกว่าลูก
โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงเสียงอะไรอ่ะ
พี่ดึง พี่ดึงเอาใช่ไหม
เฮ้ยตัวอะไรไม่รู้อ่ะมันติดมันติดเฮ้ยนี่ไงตัวนกตัวนี้ไงที่อยู่ในที่อยู่ในหนังอ่ะ ที่อยู่ในการ์ตูนน่ะ
เองวิ่งไปไหนวะพี่หลงทางอะเองนะเนี่ย
เฮ้ยนี่ไงนกกระจิบนกกระปูดตาแดง
เดี๋ยวกระจิบ
น้องแน่ก็ตาย
นี่นี่ผมอยู่ทางนี้ไปไหนกันนี่เนี่ยเนี่ยตัวเนี้ยที่มันอยู่ในการ์ตูนอ่ะ
ใช่เหรอวะ
ใช่ดิ
พีเจียน
จำได้
อุ้ยน่ารักอ่ะ
จำ
นี่ไง
อุ้ย
ได้
ของพระเอกไง
น่ารักอ่ะ
part แรกที่พระเอกจับได้เนี่ย เอาวซันลุยเลย
ผมจำได้ ไม่เอาผมไม่เอาผมมีปิกาจูคนเดียว
อ้าวมันปิกาจูปิกาจูมันก็มีเพื่อนมันไม่เหรอแบบว่าจะได้ครบไงโปเกมอนหลักของพระเอกที่เจอตอนแรกๆไง
ไม่พี่พี่
เออใช่ใช่ใช่กลับมาเฮ้ย
เออ แล้วก็อย่าเจอเดี๋ยวก็ต้อง
อ้าว
ทันแม่งหลอกง่ายอ่ะ
ต้องจับเต่าแล้วก็ต้องจับอันนี้อีกอะไรนะ ไอ้นี่เออจับให้ครบ
เฮ้ยผมเอาปิกาจูผมเอาไอ้นี่ไปสู้กับมันก็ได้ ฆ่ามัน เอาตายเลยอ่ะ
ตายเลย
ไม่ดูเวลเลย
ร้องอย่างนกเลย
นกก็นกก็ถูกแล้ว
ก็ แม่งเป็นนกนี่หว่า ไปต่อเหอะเราไปหาต่อ
นี่นี่นี่ผมว่าตำนานมิวมิวซันดู
ตัวอะไรอ่ะ
มิวมิวทู
นี่ ทำไมทุเรศจัง
โอ้โหแม่ง
มันไม่เท่เท่าปิกาจูผมหรอกนาโถ
ตะกี้ น้องแมงรักแต่ปิกาจูด้วยนะไปไหนกันแล้วอ่ะ
พี่โบ๊ทเขาบินไปแล้ว เจ๊มาทางนี้ข้างหลังนี่ เจ๊ตาบอดหรือไงเนี่ยมองไม่เห็นนะ
พี่มึนหัวแล้วพี่เล่น Minecraft ค่ะรอบนี้คือมึนหัวมากเลย
โอเคครับก็ครบรอบยี่สิบห้าทีแล้วพอดีกว่าฮะจะไปนอนกันแล้วบ๊ายบายครับก็อย่าลืมกดไลค์ครับ
เย่
subscribe นะครับน้องๆทุกคนนะฮะก็บ๊ายบายครับ see you again yesterday
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe คอมเมนต์ด้วยนะครับ
ครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
บุยบุย
พี่หนึ่งไม่ไหวแล้วครับพี่หนึ่งปวดหัวโอ้ยปวดหัว
โอ้